若きヒーローたちの登場です。長い年月と試練を乗り越えた友人、戦士と本の虫。二人のどこにもない友情を育てたのは愛と私たちの大好きなアイテム、denim。今日は彼らのスペシャルチャレンジをご覧ください。楽しくてエキサイティングでスリリングなショーです。タイ・バンコクの素晴らしい皆さんに自信を持ってお届けします。 PRONTO DENIM SUPER REVIEW SHOW。
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pronto Denim Super Review ครับ ผมนัทครับผม
ผมดาเนียลครับ
รายการนี้ของเราจะมีอะไรบ้างฮะ
ก็เราจะมีการ review สินค้าใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามาที่ร้าน Pronto ของเรา แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษหรืออาจจะมีของแจกโปรโมชั่นอะไรท้ายๆรายการต้องติดตามให้ดีนะครับ
และสำหรับตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นตอนแรกของเราเราจะขอแนะนำยีน
Jeans Review。
รุ่นที่เพื่อนๆอาจจะรู้จักกันแล้ว หรือบางคนอาจจะไม่เคยรู้จัก แต่ร้านเราภูมิใจเสนอเขามากนะครับ ก็คือแบรนด์ Nudie Jeans นั่นเองครับ
Nudie นะครับก็กำเนิดมาในปี สองพันหนึ่ง นะครับ โดยคุณมาเรียเอริกสันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Nudie Jeans เนี่ยใช้เป็นผ้ายีน organic ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมฮะโทรศัพท์มาฮัลโหลสวัสดีครับ
อย่าบอกนะว่าคุณมาเรียโทรมาเมื่อกี้
ใช่ฮะ
อ๋อ
คุณมาเรียโทรมาฮะ
อ่าดีแล้วครับ ไหนลองอธิบายหน่อย
เขาอยากจะให้เราพูดนะครับว่า organic คืออะไร
อ่า
organic ก็ organic ฮะ
ฮะ
เหมือนผัก organic อะ
ผักออร์แกนิกอ่า
ใช่ก็คือเหมือนแบบทุกอย่างปลอดสารพิษนั่นเอง
เนี่ยครับ ได้สีส้มสื่อถึงองค์กรหนึ่งที่ทาง Nudie ได้ร่วมงานมาตั้งแต่ก่อตั้งนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ก็คือ Amnesty ก็
มันคือองค์กรอะไรครับ
มันคือองค์กรเพื่อแบบสิทธิมนุษยชนอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือคุณซื้อกางเกงยีนเนี่ย คุณได้แบบสมทบทุนช่วย
แปลว่าการที่เราซื้อ Nudie มาตลอดเวลานี่เป็นการทำบุญด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เลยครับ
ซื้อกางเกงแล้วได้บุญด้วยนะฮะต้องช่วยช่วยกันซื้อเลยครับ
อืม งั้นเรามาเริ่ม review กันเลยกับรุ่นนี้
อ่ะ Nudie ที่เข้ามา Collection นี้มีหลายรุ่นนะครับ แล้วก็มีรุ่นเก่าๆเข้ามาเติมด้วยนะครับ แต่ว่าเรายกตัวเด่นๆของ Collection นี้มาให้ดูดีกว่า อย่างรุ่นนี้มันคือ tight long john นะทรงอภิมหานิยม
ครับ ใช่
ทรงนี้ยูนิเซ็กฮะใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็น skinny เอวต่ำนะครับ ชื่อชื่อรุ่นว่า Organic Everyday Worn นะครับ
ครับ Everyday
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะฮะ Everyday Worn
ใส่ทุกๆวันจึงได้ฟอกออกมาเป็นสภาพเช่นนี้อย่างที่เห็นกัน
นะครับ
นี่ครับ
fade ออกมาฟอกออกมาได้ดูเหมือนแบบใส่แล้ว fade ออกมาจริงๆเลยนะครับ
ครับ
รุ่นนี้นี่ก็เหมือนเดิมนะฮะ
เป็น cotton เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ elastane สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
อิลาสตินเนี่ยคือจะทำให้ผ้าเนี่ยยืด
ครับ
ใส่แล้วมันจะใส่ได้ คุณคุณจะ downsize ได้เยอะ
อ๋อนี่เลยเป็นสาเหตุที่คนที่จะใส่ Nudie จึงต้องลดไซส์ถึง สองถึงสาม ไซส์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือใส่ให้มันแน่นไว้ก่อน พอมันขยายแล้วอ่ะ ทรงมันจะดูเล็กอยู่ ตัวต่อไปนะครับ
อ่า อันนี้ก็ tight long john เหมือนกันนะครับ organic thin ring
ตัวนี้ก็เด่นนะ
แต่จะไม่ซีดเท่าตัวเมื่อที่ผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ ค่อนข้างสวยทีเดียว
นี่ฮะสังสังเกตงานฟอกของ nudie รุ่นใหม่ๆนะครับฟอกออกมาได้แบบเจ๋งมากเลยฮะ
ใช่
พวกนี้ฟอกที่อิตาลีนะฮะ
ครับ
คือคือเป็นแบรนด์ sweden ตัดเย็บอิตาลี แต่ว่าแล้วแต่ฝ้ายที่ใช้ส่วนใหญ่จะใช้ตุรกีใช่ครับ
ตุรกีครับ ดูด้านหลังขาอะไรมีรอยแบบรายละเอียด detail ที่ดีมาก fade เบาๆนะฮะ โอเค งั้นก็มาต่อตัวที่สามเลย อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกัน
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้เด่นนะ Thin Fin Organic Dry Heavy Salad
Thin Fin Heavy ด้วย selvage ด้วย
ฮะ ตัวนี้เป็น สิบสามจุดสองห้า
อืม
ออน เป็น Sunflower
ครับ
ผ่านการทำให้หดมาแล้วเรียบร้อย
อ่า
เนี่ย หลายคนแบบบอกว่า โอ้ ได้เป็นสีเนี้ยไม่สวยเลย
อืม ไม่สวย ไม่สวย มันไม่ชัดไง
คือเขาไอเดียดีนะ
ครับ
พอมันเก่าอะ
อืม
แล้วมันจะสวย เพราะว่าพอมันเก่าเนี่ย พวกเนี้ยมันจะซีด แต่ไอ้ตรงที่มันไม่ซีดอะ มันคือตรงนี้
นี้ อ๋อ
มันจะทำให้สีน้ำเงินเนี่ยโดดขึ้นมาเลย
อือฮึ
อย่างเงี้ยฮะ ป้ายหนัง คือถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ย
จีน
มันจะเป็นหนัง
อืม
แล้วก็สกรีน
จีน
สีสีส้มธรรมดา
ตัว เอ็น เนี่ยนะครับ
แต่ถ้าเป็นพวกแลบหรือว่าเป็นตัว selvage นะ
ครับ
ก็คือมันจะเป็นป้ายป้ายหนังแบบหนังหนังอีกแบบนึง
ปั๊ม ปั๊มลงไปเลย
คือคือมันจะเป็นปั๊มลงไป พวกหมุดอ่ะ
อืม
ดูฮะ
จะต่างกัน
ใช่ พวกหมุด คือถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ย มันจะเป็นทองแดงอะไร ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะเป็นเงินนะ
อืม
แล้วเนี่ยแน่นอนครับริมก็คือ
เป็นแดงนะครับ
ใช่กระดุมก็เป็นเงินนะครับ และแน่นอนครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ selvage มันต้องเป็นผ้าลินนะ แล้วก็อันนี้ฮะ สุดท้ายแล้วหลายๆคนถามหามันอยู่ครับ Conny Dry หลายๆคนคิดว่า เอ้า รุ่นนี้พี่เซลอยู่ที่ร้านไม่ใช่เหรอ อันนั้นคือ Conny ที่เป็นผ้า dry แบบดั้งเดิม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ organic
ใช่ แต่ตัวเนี้ยคือ Conny Organic Dry
อืม
คือทุกอย่าง pattern เนี่ย
เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเลย แค่ตัวเนี้ยใช้เป็นผ้า organic สำหรับหลายๆคนหรือเพื่อนๆน้องๆอยากเห็นว่าโหพี่มาโชว์กันนี้ไม่เห็นมีฟิกพิกให้ดูเลยหรือสาขาที่มันเข้าเนี่ยครับ คลิกไปตามเว็บไซต์ด้านล่างนี่เลยครับ คุณคลิกเข้าไปตรงนี้มันจะมีฟิกพิกให้ดู แล้วก็จะมีสาขาที่ลงราคานะครับ
ทุกอย่างบอกไว้หมด
ใช่แล้วก็ไม่ใช่จะมีแค่สี่รุ่นนี้ที่เราให้ดู คือมันจะมีรุ่นอื่นที่เข้า
มีรุ่นอื่นๆด้วย
ที่เข้ามาใน Collection นี้
พอสมควรนะสี่ชิ้นผ่านกันไป
ครับ
ก็วันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนแต่ว่า
อ่ะเดี๋ยวก่อนครับพี่ พอดีวันเนี้ยพี่แดนครับเขาฝากของมาแจกให้ทุกคนใช่บอสบอสบอสสั่งมา
นายนายสั่งมา
หนังสือ Lab Savage นั่นเองเป็นของที่ระลึกชั้นดีเลยฮะ
โอ้โห หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับ
ใช่ครับข้างในก็จะบอกว่า lab วิธีการทำของมันคืออะไร lab ก็คือการทำใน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 ห้องใช่ครับ
ในแลบในห้องแลบนั่นเอง รุ่นแลบแต่ละรุ่นนี่ผ้าฟอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
คือ โอเคครับ ก็วันนี้มีมาแจกกันสิบเล่ม แต่เกมสิ เราจะทำยังไงดี
นั่นสิเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปฟังกติกากันเลยดีกว่าว่า
มันคืออะไรครับ
ก็อยากจะให้แฟนๆ Pronto เนี่ยลูกค้าที่ดูวิดีโอนี้ให้โพสต์ลงหน้า wall ของตัวเองใน Facebook ถ่ายรูปแล้วส่งมาที่อีเมลข้างล่างนี่ครับ
ก็
นั่นแหละครับ ทุกคนคงได้ยินแล้วนะฮะ ก็คือตามนั้นเลยฮะ ถ้าเกิดฟังไม่รู้เรื่องกรอกลับไปใหม่แล้วดูใหม่อีกรอบหนึ่งครับผม
ใช่
นั่นแหละครับ
ตอนหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจก็ต้องคอยติดตามนะครับ
งั้นเราสองคนก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
若きヒーローたちの登場です。長い年月と試練を乗り越えた友人、戦士と本の虫。二人のどこにもない友情を育てたのは愛と私たちの大好きなアイテム、denim。